ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้เป็น ep ที่สองแล้วนะครับที่ทำเกี่ยวกับการเปลี่ยนซิลโช้คในเคสนี้จะเป็นการประกอบนะ โดยวิธีการประกอบนะครับ เราจะใช้ลูกปืนเบอร์ หกสามศูนย์หนึ่ง รองกับซิลโช้คแล้วก็ต่อกระแทกลงไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่ก็คือวิธีการตีซิลโช้คเข้านะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งวิธีส่วนนะส่วนเกวียนคีย์บอร์ดนะที่บอกมาว่าเอาซิลตัวเก่ารองตีกระแทกเข้าไป เอาลูกบล็อกตีกระแทกเข้าไปเอาอ่าลูกอ่าลูกปืนนะครับ รองตีกระแทกเข้าไปมันจะทำให้ซิลช้ำอ่าขอร้องนิดนึงนะทำให้ทำคลิปให้ผมดูหน่อยก็แล้วกันนะถ้าท่านเอาปากเป่า แล้วซิลมันเข้าไปอยู่ในกระบอกได้ มันจะไม่ช้ำทำให้ผมดูก่อน ค่อยเม้นก็แล้วกันนะแต่ถ้าทำไม่ได้อย่าเม้นนะอ่าบอกไว้ก่อนนะครับ นี่ก็คือวิธีการประกอบซิลโช้คนะไม่ว่าคุณจะเอาเข้าโดยวิธีการไหน มันก็ต้องมีแรงอัดแรงกระแทกไม่ว่าจะใช้แท่นอัดอัดเข้านะครับ มันก็กระแทกเหมือนเดิม แต่ซิลที่มันช้ำช้ำขอบบน มันไม่เกี่ยวกับซิลรั่วตรงแกนกลาง ถ้าซิลมันจะรั่ว มันรั่วแกนกลาง ระหว่างนะครับ ระหว่างซิลโช้คกับแกนโช้คเท่านั้น มันจะรั่วนะครับ มันไม่ได้รั่วขอบนอกจำไว้เด้อ อย่าดีแต่เม้นหัดทำให้เป็นก่อนค่อยว่ากัน ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของวิธีการใส่น้ำมันโช้คนะ วิธีการใส่น้ำมันโช้คเนี่ยนะครับ ให้ดูดีๆเลยนะครับ โช้คสั้นเนี่ยเขาจะใส่น้ำมันโช้คลงไปประมาณนะครับหกสิบ ซีซีนะครับถึงหกสิบห้าซีซีถ้าแกนโช้คยาวกว่าตระกูลเวฟขึ้นมาอีกก็จะเป็นอ่า หกสิบเก้าซีซีประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ทีนี้น้ำมันโช้คที่เราเติมเนี่ยนะเราสามารถเอาน้ำมันเครื่องก็ได้ น้ำมัน power ก็ได้ น้ำมันไฮดรอลิกก็ได้ น้ำมัน ทู ที ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับอ่าบางครั้งบางทีก็จะมีคอมเมนต์เม้นเข้ามาบอกอีกแหละนะครับว่าเอาน้ำมันโช้คใส่อ่า เอาน้ำมันโช้คใส่เนี่ยน้ำมันมันจะกัดซิลเออถ้ามันกัดซิลซิลในระบบปั๊ม ทู ที ก็คงรั่วตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแล้วล่ะนะครับอ่าคิดเอานะครับโตแล้วนะครับขี้เกียจบอกนะช่างรุ่นปรมาจารย์เขาทำมาไม่เห็นจะพังพอคุณเพิ่งเกิดเมื่อเมื่อไม่กี่วันเนี่ยคุณมาบอกว่าพังพังเออเคยทำจริงหรือเปล่าเออนะประสบการณ์นานแค่ไหนนะครับประสบการณ์ท่านนานถึงระดับครูบาอาจารย์เขาไหมครูบาอาจารย์เขาพาทำมายังไม่เห็นซิลมันแตกซิลมันรั่วนะครับทีนี้นะครับ มันก็จะมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในขั้นตอนของการใส่น้ำมันโช้คนะครับการเซ็ตน้ำมันโช้คมันก็มีหลายสูตรหลายร้อยวิธีหลายร้อยอาจารย์นะครับอ่าสูตรนี้นะครับก็คือกดแกนโช้คลงไปให้สุดนะกดแกนโช้คลงไปให้สุดนะครับหลังจากกดแกนโช้คลงไปให้สุดแล้วใส่น้ำมันลงไปให้อ่าถึงนั่นแหละประมาณรอยต่อนะครับหรือว่าถึงจงอ่าที่เขาให้ ขันน็อตนะครับก็จะใส่น้ำมันลงไปประมาณนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าหลังจากนั้นถ้าเป็น Honda ใส่สปริงด้านถี่ลงไปก่อนนะครับอ่าถ้าเป็น Yamaha เอาด้านถี่ขึ้นบนนะครับอ่ามันจะสลับกันสวนทางกันนิดนึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าอันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งสูตรนะครับสำหรับวิธีการไล่เซตน้ำมันโชคนะครับเพราะว่าการเติมน้ำมันโชคนั้นนะครับเราไม่สามารถการันตีได้ว่ารถรุ่นนี้สเปคเดิมโรงงานเติมเท่านี้แต่เมื่อคุณซ่อมนะครับมันจะเติมเท่าเดิมมันเป็นไปไม่ได้เพราะ เพราะอะไรฟังดีๆนะเพราะว่าหนึ่งแกนโชคกับกระบอกโชคมันเสียดสีกันมันเกิดการสึกหรอพอมันสึกหรอพื้นที่หรือว่าปริมาตรมันจะเพิ่มขึ้นเราต้องเติมน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือบางคันบางคันนะมันเป็นเขม่านะครับเป็นเขม่าเป็นคราบเหลืองๆดำๆไปเกาะอยู่ข้างในเราไม่สามารถล้างออกได้หมดนะ อ่าตรงนั้นมันก็เข้าไปทดแทนความสึกหรอนะครับอ่า มันก็ไปทดแทนแล้วนะครับเราจะเติมน้อยกว่าเดิมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือแกนโชคบางยี่ห้อนะครับมันหนากว่ากันนะครับเราจะเติมปริมาตรเดิมไม่ได้สปริงโชคเส้นใหญ่กว่ากันเติมปริมาตรเดิมไม่ได้อันนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจตามนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เอามาเล่าเป็นแนวทางให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันนะครับก็อย่างว่าแหละนานาจิตตังนะครับสำหรับคนทำโลกโซเชียลก็มักจะมีเกวียนคีย์บอร์ดนะครับรู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างนะครับเข้ามาเม้นสเปะสปะกันไปหมดเลยนะครับอ่าอันไหนดีก็เอาไปทำตามอันไหนไม่ดีก็ข้ามข้ามกันไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นเทคนิคส่วนตัวของใครของมันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันโชคเนี่ยมักจะมีปัญหามากๆเลยนะครับ คุณหารู้ไหมว่าน้ำมันโชคเนี่ยในแต่ละยี่ห้อในแต่ละแบรนด์ที่คุณซื้อมาความหนืดมันไม่เท่ากันน่ะ นะครับดังนั้นคุณจะไปการันตีเอาปริมาตรน้ำมันเท่านั้นเท่านั้นเท่านี้ไม่ได้แต่น้ำมัน ทูทีเอ้ยน้ำมันเครื่องเอ้ยนะครับน้ำมันพวงมาลัย power เอ้ยพวกนี้นะครับค่าความหนืดมันคงที่เสมอกันเลยนะครับทุกท่านนะอันนี้นะครับมันจะไล่ระบบง่ายกว่านะครับทุกท่านอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมกันนะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการใส่นะครับ สปริงกิ๊บล็อกนะครับอ่าตรงนี้นะครับเราก็สร้างเครื่องมือขึ้นมาสำหรับใช้งานเองนะครับเราก็จะสร้างขึ้นมาประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการขย่มโชคนะครับอ่าขย่มโชคนิดนึงนะครับเพื่อ test ว่ากิ๊บล็อกมันเข้าที่ได้ดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสูตรทีนี้วิธีการประกอบกลับนะครับประกอบกลับเนี่ยเห็นไหม mark ที่เรา mark ไว้นะครับถ้าหากว่าเราไม่ mark ด้านหน้าไม่ mark ตำแหน่งไว้นะครับในขั้นตอนการถอดเนี่ย เวลาเราประกอบ mark เดิมไม่ตรงโช้คไม่อยู่ตำแหน่งเดิม รับรองว่าหนึ่งโช้คไม่นิ่มสองล้อกับบังโคลนไปคนละทิศคนละทางอย่างแน่นอนนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นก่อนที่เราจะถอดโช้คให้เรา mark ตำแหน่งไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ